สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี เปียกโซลาร์เซลล์พบกันอีกในช่วง เที่ยงเที่ยงนะครับ ตอนนี้ ผมต่อ ปั๊มน้ำเสมือนการใช้งานจริงก็คือมีโหลดนะครับ โดยใส่ วาล์วแล้วก็ pressure gauge นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้เราปรับตั้งที่แรงดันที่เท่าไหร่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะได้รู้กัน ว่ามันเกิดจากอะไร ตอนนี้ผมอัดอยู่ที่ เกือบเกือบสามสิบ พี เอส ไอ นะครับผม ดูมวลน้ำที่ออกมา นี่แรงมากเลยไม่อยู่เลย เนี่ยนะครับแรงดันก็คือเปรียบเสมือนการใช้งานจริงเลย ตอนนี้ แรงดันอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวผมจะปรับไว้ที่สามสิบ นะ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับ เราจะดูว่า ในเมื่อพลังงานน้อย แสงแดดน้อยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ตอนนี้ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด แปดแผงนะครับ สอง สี่ หก แปดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ อินเวอร์เตอร์กัน กระแสอยู่ที่แปดแอมป์ ห้าสิบเฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโวลต์นะครับผม กระแสอยู่ที่แปดแอมป์นะครับ ความถี่อยู่ที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งแรงนะครับมามามา เดี๋ยวจะขายของแล้วนะครับวันนี้ ขายจริงๆแหละ มอเตอร์ที่เห็นทั้งหมดอยู่นี่นะครับขนาด หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับผมใช้กับแผงโซล่าเซลล์กับชุดอินเวอร์เตอร์นะครับผม ตัวไหนก็ได้นะครับผม หนึ่งคู่นะครับนี่เลยหนึ่งคู่ อินเวอร์เตอร์บวกปั๊มนะครับอินเวอร์เตอร์บวกปั๊มนะครับท่านที่เข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับฟังต่อนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ ใครที่น้ำลึกเจ็ดสิบสามเมตรนะครับหย่อนสักประมาณสี่สิบ นะครับ น้ำได้แน่ๆสี่คิวนะครับผม เจ็ดสิบสามเมตรนะครับ ท่อออกนิ้วสองนะครับ ตัวนี้สิบเจ็ดเมตรนะครับผม ได้น้ำอยู่ที่สิบสองคิว ตัวนี้ ยี่สิบแปดเมตร ได้น้ำอยู่สิบคิวนะครับสังเกตใบมันจะสั้นลงนะครับผมตัวนี้สิบคิว ตัวนี้สามสิบหกเมตรได้น้ำอยู่แปดคิวนะครับ ตัวนี้น้ำสิบหกคิว ที่สิบสี่ สิบสี่เมตรน้ำสิบหกคิวนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เจ็ดสิบสามเมตรน้ำสี่คิวนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์หนึ่งตัวปั๊มหนึ่งตัวรับไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับเอาแผงโซล่าเซลล์มาใส่นะครับสามร้อยวัตต์ขึ้นไปตั้งแต่ สี่แผงห้าแผงหกแผงเจ็ดแผงแปดแผงทำงานได้ทุกขนาดนะครับผมปรับตั้งค่าเอานะครับมีเงิน ตอนนี้ยังไม่พอค่าแผ่นนะครับก็เพิ่มแผ่นไปตอนนี้มีแผ่นมือสองออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ อ่ะ หนึ่งคู่นะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับคู่ละ มีอินเวอร์เตอร์หนึ่งตัว ปั๊มหนึ่งตัว อินเวอร์เตอร์ปั๊มอินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับชุดละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทย นะครับมีจำนวนจำกัด มีออกมาเป็นระลอกระลอกนะครับตอนนี้ผมทำการ test นะครับ ตอนนี้ความถี่เหลืออยู่ที่ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เฮิรตซ์นะครับเราไปดูที่ แรงดันกัน ว่าเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ ยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ก็ประมาณหนึ่งบาร์นะครับ อ่าพอแดดจะเริ่มออกมามันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าแดดเริ่มมานะครับ สังเกตนะครับสังเกต สามสิบบาร์ เฮ้ยสามสิบ พี เอส ไอ นะครับผม ดูปริมาณน้ำนะครับ ประมาณนี้ ปัญหาก็คือ เอ่อ อินเวอร์เตอร์นะครับ มันจะมีอยู่บางล็อตนะครับที่ มันไม่ทำงานอัตโนมัติเวลา ค่ำแล้วก็เวลา เช้า มันจะ error ค้างนะครับผมก็เลยทำการทดลอง ลม ทำการทดสอบ เหมือนใช้งานจริง มีแรงดันจริงๆดูว่าตอนที่แดดแดดน้อย มันจะมีอาการ error อะไรหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ผมต่อท้ายแผงโซล่าเซลล์อยู่ทั้งหมดแปดแผงนะครับ วันนี้มันก็จะมี แดดแบบหุบๆหายๆหุบๆหายๆนะครับ เมฆค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ก็ หนึ่งจุดห้า แรงม้า หอยโข่งก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แรงม้า submerse ก็ หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับ เป็นปั๊ม เอ ซี มอเตอร์ เอ ซี ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่ง เฟสนะครับ single phase ใช้กับแผงโซล่าเซลล์ได้นะครับ เดิมๆทีปั๊ม submerse ก็จะมี ตัวกล่อง cap start นะครับผม ตัวนี้จะมีมอเตอร์ของ จูปิเตอร์กับซิมเก้นะครับผม เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับผม วันนี้ผมจะมาปล่อยของนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะได้ เอาไว้ใช้งานนะครับผมจะปล่อยให้ในราคา พิเศษนะครับผม ส่งให้ฟรีนะครับคุณรู้ไหมว่าค่าส่งเนี่ย ทั้งอินเวอร์เตอร์ทั้งปั๊มตัวเนี้ยนะครับผม ถ้าแยกชิ้นออกไปเนี่ยก็ ชิ้นละสามร้อย บวกอันนี้ก็หกร้อย ประมาณเกือบเกือบเจ็ดร้อยบาทนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับผม วันนี้นะครับสเปคนะครับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มีน้ำแปดคิว สิบคิว สิบหกคิว สิบสอง คิวนะครับ แล้วก็ สี่ คิว ที่ความลึก เจ็ดสิบสาม เมตรนะครับ ชุดละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับผม อินเวอร์เตอร์บวกปั๊มนะครับ ชุดนี้ เป็นชุด พิเศษนะครับ เขาเรียก อ่าเป็นชุดประกอบ มอเตอร์เป็นขนาดเดียวกัน หนึ่งจุดห้า แรงม้า แต่ head ความลึกต่างกันนะ ตามความต้องการคนที่ต้องการน้ำเยอะก็เอาตัว สิบหก คิว ไปเลยนะครับ สิบหก คิว นะครับ อยู่ที่ สิบสี่ เมตรนะครับ หย่อนที่ประมาณ สามท่อน สี่ท่อนเนี่ยครับ น้ำมหาศาลนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้ก็คือมอเตอร์ หนึ่งชุดนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์บวกปั๊มนะครับ อินเวอร์เตอร์บวกปั๊มนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปเลือกใช้กับบ่อของเราบางท่านมีน้ำไม่มาก แต่อยู่ลึกก็ต้องเอาตัวนี้ อยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบ เมตรนะครับ หย่อนที่ระดับ หกสิบ นะครับ น้ำได้ สาม คิว สบายๆนะครับผม บางที่น้ำไม่ถึง สาม คิว ก็ต้องทำใจนะครับ ต้องปิด ไว้สักระยะหนึ่งแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ตัวนี้น้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มีตั้งแต่ แปด คิว ถึง สิบหก คิว นะครับผมที่เห็นอยู่นี้ท่อ สอง นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น เจ็ดสิบสาม เมตรนะครับ มีอยู่ สอง ตัว ที่เหลือจะเป็นท่อ สอง นิ้วนะครับ น้ำ แปด คิว ถึง สิบหก คิว นะครับ ตามความลึกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอชม ว่า เราจะเทสต่อไปเนี่ย วันนี้ถึงพรุ่งนี้ มันจะยัง error อยู่หรือเปล่านะครับ เราต้องลองนะครับผม สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าสนใจในเรื่องของปั๊มน้ำนะครับ ผมสามารถออกแบบให้ได้นะครับ ส่งถึงหน้าบ้านได้เลย แล้วก็เอาไปติดตั้งเองนะครับ ติดตั้งเองได้ง่ายมากๆ มีประกันให้หนึ่งปีนะครับ โอเค หากสนใจ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า สี่ ศูนย์ เปียกโซล่าเซลล์ สวัสดีครับ